แอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็คงจะรู้จักผีดิบตัวหนึ่งนะครับที่มีค้างคาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการล่าเหยื่อนะโดยผีดิบตัวนี้ก็จะออกดูดเลือดคนนะครับซึ่งผีดิบตัวนั้นเนี่ยก็ชื่อว่าท่านเคาท์แดร็กคูล่านะครับซึ่งเป็นหนังที่ได้รับความนิยมมากเลยในช่วงหนึ่งอะเนาะแล้วเพื่อนๆเคยรู้กันหรือเปล่าครับว่าตัวละครที่ได้รับความนิยมอย่างท่านเคาท์แดร็กคูล่าเนี่ยนะคือตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์โลกเรานะครับซึ่งคนคนนั้นก็คือกษัตริย์วลาดที่3นะครับซึ่งกษัตริย์วลาดเนี่ยนะครับก็ได้ฉายาว่าเป็นวลาดยอดนักเสียบนะครับแล้วคำว่ายอดนักเสียบนั้นน่ะจะเป็นยังไงกันเนาะเพราะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคำว่าวลาดยอดนักเสียบเนี่ยชื่อนี้เนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะแต่ได้มาเพราะความโหดร้ายป่าเถื่อนของกษัตริย์ที่ชื่อว่าวลาดแดร็กคิวล่าที่3นี่เองนะครับโดยที่เฮียแกนะครับก็เป็นกษัตริย์ที่ชอบเอาเชลยศึกเนี่ยมาจับเสียบเล่นราวกับจะปิ้งปลาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟังเสียงร้องอันโหยหวนของพวกเชลยศึกพวกนั้นนะอย่างกับว่าแกเนี่ยกำลังฟังวงซิมโฟนีออเคสตราอยู่เลยนะครับกระทั่งในยุคต่อมาครับความโหดร้ายของแกเนี่ยก็ถูกนำมาแต่งเป็นเรื่องราวที่สุดจะโด่งดังที่ชื่อว่าแดร็กคิวล่านะแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับในวันนี้ก็มาฟังกันไปเลยกับช่อง Tell a Story ของเรานะครับแต่ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้หน่อยเนาะเผื่อมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมาเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดกันก็จะได้รับฟังทุกเรื่องก่อนใครเลยนะไงเอาละครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถ้าหากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเนี่ยก็ไปฟังเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ภาพยนตร์เรื่องแดร็กคิวล่านะครับก็มีต้นกำเนิดมาจากการได้รับแรงบันดาลใจจากกษัตริย์วลาดแดร็กคิวล่าหรือว่าวลาดที่3นี่เองซึ่งแกเนี่ยก็เป็นผู้ปกครองที่มีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์โรมาเนียนะซึ่งพระองค์นั้นเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายในสนามรบเอามากๆเลยนะครับโหดชนิดที่เรียกว่าเมื่อมีคนพูดชื่อของพระองค์ทีไรเนี่ยนะนักประวัติศาสตร์นะครับก็จะต้องนึกถึงแต่เรื่องการทรมานและก็การฆ่าคนอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าแกเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องอื่นอะไรให้น่าจดจำอะไรมากนะก็จะมีเรื่องนี้แหละที่แบบที่เป็นเรื่องเชิดหน้าชูตาให้แกแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปเล่าถึงความโหดร้ายอะไรของแกนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อให้เข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับแอดเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเรื่องราวพื้นเพชีวิตของกษัตริย์วลาดผู้นี้ก่อนว่ามีความเป็นมาตื้นลึกหนาบางยังไงทำไมแกเนี่ยถึงโหดร้ายอะไรได้ขนาดนี้นะโดยที่ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 1431 นะครับในยุคสมัยของวาระที่3เนี่ยนะประเทศโรมาเนียเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3อาณาจักรด้วยกันนะครับก็คือวาลาเซีย มอนดาเวีย และก็ทรานซิลเวเนียนะครับโดยที่แต่ละเมืองนะครับก็จะมีผู้ปกครองที่อยู่ประจำแต่อาณาจักรนั้นๆนะครับซึ่งวาระที่3เนี่ยเป็นผู้ปกครองของเมืองวาลาเซียต่อจากวาระที่2ผู้เป็นพ่อของเขาเนี่ยนะโดยที่พระพ่อของวาระที่3เนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะไม่ใช่หมูหมากาไก่นะเพราะว่าแกเนี่ยก็เป็นถึงสมาชิกในภาคีแห่งมังกรนะครับสมาคมที่พิทักษ์ศาสนาคริสต์ในยุโรปตะวันตกช่วงนั้นนะ ตำแหน่งเนี่ยถือเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติและก็จะถูกส่งต่อมายังทายาทรุ่นต่อไปด้วยนะครับซึ่งนั่นมันก็หมายความว่ากษัตริย์วลาที่3เนี่ยนะครับก็ถือเป็นว่าที่หนึ่งในภาคีมังกรด้วยเช่นกันนะฟังดูแล้วอนาคตของวลาที่3เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ดีแน่นะครับเพราะว่ามีทั้งพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นถึงสมาชิกแห่งภาคีมังกรแถมตัวเองเนี่ยก็ยังได้รับเกียรติเช่นเดียวกันด้วยนะดังนั้นอนาคตของพระองค์เนี่ยก็ต้องยิ่งใหญ่แน่นอนแหละนะแต่ในความจริงแล้วนะครับมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยทุกอย่างเนี่ยมันกลับสวนทางกับตาลปัตรไปหมดนะครับเพราะว่าในวัยเด็กนะครับวลาที่3เนี่ยแกก็มีชีวิตที่ผ่านความเป็นความตายและก็ความยากลำบากมาเยอะเลยนะครับเพราะพระองค์เนี่ยเคยถูกจับเป็นตัวประกันพร้อมกับน้องชายที่ชื่อราดูนะครับไปยังจักรวรรดิออตโตมันนะและพอโตขึ้นมาหน่อยนะครับแกเนี่ยก็ถูกสุลต่านเมเมตที่2แห่งจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยเข้ามารุกรานอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดผีซ้ำด้ำพลอยจริงๆเลยโดยเฉพาะในช่วงการถูกรุกรานจากสุลต่านเอเมตที่2นี้นะมันก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของพระองค์ไปตลอดกาลเลยนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเหล่าขุนนางและก็เหล่าประชาชนนะครับต้องการสนับสนุนให้ราดูผู้เป็นน้องชายนี่นะได้ขึ้นปกครองอาณาจักรวาลันเซียไม่ใช่วาระที่3นะครับก็ประมาณว่าฉันไม่เอาแกนะแกโหดร้ายเกินไปหรืออะไรยังไงนี่แหละซึ่งก็อยากได้น้องชายขึ้นมาปกครองแทนนะเพราะวาระที่3เนี่ยเป็นนักปกครองที่ไม่ได้เป็นที่นิยมแก่ขุนนางครับเรียกว่าเล่นการเมืองไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้นะทำให้อะไรเนี่ยก็ติดขัดไปหมดมิหนำซ้ำนะครับประชาชนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสนับสนุนพระองค์สักเท่าไหร่ด้วยนะแล้วข่าวการโดนไล่ลงจากบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยก็หนาหูขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้นะครับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็เลยบีบบังคับให้วาระที่3เนี่ยไม่มีทางเลือกนอกจากจะขอความช่วยเหลือจากเมืองอื่นนะซึ่งเมืองที่พระองค์นั้นตัดสินใจขอความช่วยเหลือก็คือเมืองฮังการีนะครับที่มีผู้ปกครองก็คือแมทเทียสคอวินัสหรือกษัตริย์แมทเทียสนี่เองนะครับโดยที่ตอนนั้นนะครับกษัตริย์วลาที่3เนี่ยก็รีบเข้าติดต่อกับกษัตริย์แมทเทียสทันทีเลยเพื่อที่จะให้ช่วยพระองค์ในการถูกล้มล้างบัลลังก์เนี่ยนะและจะขอเข้าไปที่เมืองฮังการีด้วยนะแต่พอภายหลังจากที่พระองค์เนี่ยเดินทางไปถึงฮังการีแล้วเนี่ยโชคก็กลับไม่เข้าข้างพระองค์เลยนะเพราะว่าจู่ๆนะครับกษัตริย์แมทเทียสนี่ก็ได้ทำการควบคุมตัวของวลาที่3ทันทีนะครับแล้วไอ้การถูกจับกุมตัวเนี่ยครับก็ทำให้กษัตริย์วลานะครับตกใจเป็นอย่างมากเลยและยิ่งไปกว่านั้นนะครับขณะที่กษัตริย์วลาที่3เนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ราดูผู้เป็นน้องชายนะครับก็ได้ยึดครองปราสาทโพเอรานีของพระองค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าพี่ชายไม่อยู่นี่ก็น้องชายเข้าสวมรอยแทนเลยนะก็เรียกว่าลูกเสียม้าเนาะในช่วงนั้นพอเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าเส้นทางการครองบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยมันก็ช่างริบหรี่เต็มที่ซะเหลือเกินใช่ไหมครับปราสาทเนี่ยก็ถูกยึดไปแล้วประชาชนและก็ขุนนางเนี่ยก็ไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับแถมยังถูกควบคุมตัวที่เมืองที่จะมาขอความช่วยเหลืออีกนะชีวิตอะไรมันจะบัดซบขนาดนี้นะวาระที่3เนี่ย และในตอนนั้นนะครับไม่ว่าจะมองไปยังไงมองไปทางไหนเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะมืดแปดด้านมืดทุกด้านไปหมดเลยนะครับมองดูแล้วเนี่ยไม่มีมุมไหนเลยที่วาระที่3เนี่ยจะกลับมากู้บัลลังก์คืนได้อีกครั้งนะ แต่ใครมันจะไปรู้นะครับว่าในวันที่ทุกอย่างมันได้มืดมิดลงอย่างนั้นนะครับมันก็อาจจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้เนาะซึ่งไอ้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ว่าเนี่ยมันก็มีจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับกษัตริย์วลาที่3เนี่ยพระองค์ก็ยังคงอดทนรอโอกาสต่อไปนะครับแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะถูกคุมขังจองจำอยู่ก็ตามเถอะแล้วก็โดนตัดโอกาสจากทุกทางเลยก็ตามนะแต่ท่านก็ยังอดทนรอโอกาสอยู่นะก็เรียกว่าความอดทนอยู่ที่ไหนความอดทนก็อยู่ที่นั่นเนาะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยไม่รู้หรอกแต่กูอดทนไว้ก่อนนะ แล้วในที่สุดครับการอดทนรอคอยของพระองค์เนี่ยก็สิ้นสุดลงเมื่อแสงที่ปลายอุโมงค์เนี่ยก็มาถึงจริงๆนะพระองค์เนี่ยก็ได้รับข้อเสนอจากกษัตริย์แมทเทียสนะครับผู้ที่ควบคุมตัวพระองค์อยู่นะโดยข้อเสนอเนี่ยมี2เงื่อนไขด้วยกันเพื่อที่จะแลกกับการปล่อยตัวนะครับก็คือพระองค์เนี่ยต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิกนะเช่นเดียวกับกษัตริย์แมทเทียสแห่งฮังการีนี่นะและข้อที่2นะครับพระองค์เนี่ยก็จะต้องสมรสกับสตรีในราชวงศ์ของฮังการีนที่ชื่อลีโอนาด้วยนะครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้กลับไปครองบัลลังก์อีกครั้งเนี่ยวาระที่3ก็ตอบตกลงในทันทีเลยนะก็มันไม่มีอะไรจะให้เสียอยู่แล้วนี่ก็แค่เปลี่ยนศาสนาแล้วก็ได้เมียมาคนหนึ่งนะมันไม่น่าจะเสียหายอะไรนะซึ่งนั่นก็แปลว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับวาระที่3เนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะแล้วก็จะได้มีเมียชื่อลีโอนาอีกคนหนึ่งด้วยนะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าแล้วมันไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องแดร็กคิวล่าตรงไหนเลยเพราะว่าเรื่องแดร็กคิวล่าที่เคยดูเคยฟังมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นี่นะใช่ไหมครับอันนี้ต้องบอกกันนะครับว่าต้องใจเย็นๆก่อนเด้อเพราะว่าเรื่องราวหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นความโหดร้ายของพระองค์ที่นำไปสู่แรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่องแดร็กคิวล่านะครับเพราะว่าหลังจากที่พระองค์เนี่ยได้รับการปล่อยตัวแล้วนะราดูน้องชายของพระองค์เนี่ยก็ซีแงแก่คาชีวิตเหลือศูนย์ไปพอดีเนาะในขณะนั้นเองเนี่ยวาลาเซียก็กำลังถูกปกครองโดยพวกออตโตมันอยู่นะครับและเมื่อวาระที่3นะครับได้รับการปล่อยตัวมาแล้วแบบนี้เนี่ยจึงนำคนเนี่ยไปขับไล่พวกออตโตมันออกจากเมืองไปแบบหมดสิ้นเลยนะแล้วก็ได้ทำการแต่งตั้งตัวเองนะครับขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งวาลาเซียที่สมบูรณ์แบบตามฉบับที่ของพระองค์ต้องการนะเนาะ แล้วพอหลังจากที่ขับไล่พวกออตโตมันแล้วก็ตั้งตนเองเนี่ยขึ้นปกครองเมืองได้สำเร็จนะครับคราวนี้แหละวาระที่3ก็เป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมล่ะอำนาจทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือของพระองค์หมดเลยนะครับซึ่งก็เรียกว่ากูเนี่ยคือกฎหมายนะดังนั้นครับเป้าหมายต่อไปของพระองค์ครับก็คือการแก้แค้นแล้วก็ขับไล่พวกที่เคยมารุกรานพระองค์เนี่ยให้หมดแบบสิ้นซากแบบถอนรากถอนโคนนะโดยในปี 1476 ครับกษัตริย์วาระที่3เนี่ยแกก็ได้ทำสงครามกับชาวเติร์กนะครับพระองค์ทำสงครามแบบที่ป่าเถื่อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยต้องจารึกไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่พระองค์เนี่ยจับเชลยศึกมาได้นะครับพระองค์เนี่ยก็จะสั่งให้ตัดไม้แหลมๆเพื่อที่จะมาปักไว้ในที่โล่งแจ้งนะครับแล้วก็เอาเชลยศึกนะครับมาเสียบไว้แบบเป็นๆเหมือนกับจะปิ้งปลายังไงอย่างนั้นเลยนะส่วนวิธีการเสียบเนี่ยจะเป็นยังไงผมขอไม่อธิบายแล้วกันเนาะมันจะแบบ ดูแบบน่าสะอิดสะเอียนน่าโหดร้ายเกินไปนะเอาเป็นว่าใครเคยอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนก็คิดง่ายๆครับตายเหมือนพ่อนางพิมพ์นะและบางครั้งนะครับพระองค์เนี่ยก็จะสั่งให้เอาเชลยศึกนับหมื่นเลยนะมาเสียบพร้อมกันทีเดียวแล้วก็นั่งฟังเสียงร้องโหยหวนเนี่ยเหมือนกับเป็นเสียงของวงซิมโฟนีออเคสตราประมาณนั้นนะครับก็เป็นบทเพลงแห่งความทรมานจากวงซิมโฟนีออเคสตราที่บรรเลงโดยเชลยศึกนะก็คิดดูนะครับว่ามันจะรื่นรมย์ขนาดไหนมันน่ารื่นรมย์ตรงไหนเนี่ยพระองค์แล้วไอ้การเสียบคนแบบนี้นะครับก็จะถูกนำไปปักไว้ในที่ต่างๆเช่นทุ่งนาบ้างข้างทางบ้างนะครับเพื่อที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูก็เรียกว่าตัดไม้ข่มนามกันไปนะ แล้วพอพระองค์ทำแบบนี้ไปนานๆเข้านะครับชื่อเสียงของวลาที่3เนี่ยก็เริ่มถูกเรียกกันว่าวลาจอมเสียบหรือในชื่อภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกกันว่าวลา the Impaler นะครับเพราะว่านิสัยที่ชอบเสียบคนของพระองค์แบบนี้นะเขาก็เลยเรียกพระองค์แบบนี้เนาะแล้วไม่เพียงแค่นั้นครับผู้คนเนี่ยก็เริ่มเล่ากันปากต่อปากอีกด้วยนะครับว่าวลาจอมเสียบนะชอบดื่มเลือดคนแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับผู้คนเนี่ยก็เริ่มเล่ากันปากต่อปากได้ว่าวลาจอมเสียบเนี่ยชอบดื่มเลือดคนด้วยนะซึ่งเลือดที่ว่าเนี่ยก็มาจากเลือดของพวกเชลยศึกนี่แหละโดยการเอาถังเนี่ยไปรองเลือดของคนที่ถูกเสียบเนี่ยแล้วก็ให้มันไหลลงถังนะครับจากนั้นเนี่ยตาวลาดเนี่ยก็จะนำไปดื่มแบบสดๆเลยนะเรียกว่าเหมือนลาบเลือดลอยเลือดซอยจุอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ด้วยเรื่องราวของพระองค์ที่เป็นแบบนี้แหละครับที่ทำให้บรามสโตเกอร์นักเขียนนิยายชาวไอร์แลนด์เนี่ยได้นำเรื่องราวทั้งหมดไปเป็นแรงบันดาลใจอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะในการเขียนเรื่องราวแดร็กคูล่าในปี 1897 ก่อนที่มันจะโด่งดังไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วในขณะที่ปราสาทโอเพนารีของวาระที่3นี่นะก็ถูกมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวของท่านเคานต์แดร็กคูล่าด้วยนะซึ่งปราสาทเนี่ยมันก็มีอยู่จริงนะครับแล้วก็สร้างความเป็นปริศนาและก็ความเชื่อที่น่าติดตามมากของแดร็กคูล่าเนี่ยอยู่ไม่น้อยเลยว่ามันมีจริงหรือเปล่านะซึ่งบางคนเนี่ยก็เชื่อว่าท่านเคานต์แดร็กคูล่าเนี่ยมีจริงด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าท่านเคานต์แดร็กคูล่าเนี่ยมีจริงหรือเปล่าถ้าใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับหรือถ้าใครจะมีทฤษฎีอะไรที่ป่วงๆหน่อยก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะถ้าใครป่วงที่สุดหรือถ้าใครเกรียนที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เป็นคอมเมนต์แรกแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบเรื่องราวนี้ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปเพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยเด้อแล้วก็อย่าลืมนะครับกระทืบปุ่มติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ให้หน่อยเนาะเวลามีเรื่องราวใหม่ๆมาเนี่ยก็จะได้รับฟังก่อนใครจะได้ไม่พลาดกันเลยนะไงสำหรับวันนี้นะครับแอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย